My name is Thimmontha Rachathamakul. I currently work as a teacher and a leader of กุดเพียขอม Learning Center ชนบท District ขอนแก่น
กศนตำบลกุดเพียขอมยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการรอบที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขอนำเสนอข้อมูลประกอบการประเมินดังนี้ ผู้รับการประเมินนางสาวทิพย์มนทาราชาธรรมกุลหัวหน้ากศนตำบลกุดเพียขอม โครงสร้างบริหารงานกศนตำบลกุดเพียขอมประกอบด้วยนางจันศรีอาจสุโภผู้อำนวยการกศนอำเภอชนบทนางสาวจินดารัตน์บัวพงชนครูชำนาญการนายสมพรเพียจันทร์ครูผู้ช่วยนางสุธรรมาพลหมอครูอาสาสมัครนางสาวทิพย์มนทาราชาธรรมกุลหัวหน้ากศนตำบลนายกรพัฒน์แสนสนนครูสรช ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่หนึ่งจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีการรายงานฐานข้อมูลที่บันทึกในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส การรายงานผลครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สองระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบลมีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาความต้องการในพื้นที่เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนานำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่สามจำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในด้านต่างๆอย่างเป็นระบบเพื่อการตรวจสอบและรายงานผล ตัวชี้วัดที่สี่ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการจัดทำข้อมูลแบบรายงานผู้ขึ้นทะเบียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและรายงานผู้จบหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ตัวชี้วัดที่ห้าร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคมีแบบรายงานผู้ขึ้นทะเบียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรายงานผู้จบหลักสูตรการศึกษาและมีรายงานสรุปผลการเรียนในภาคเรียนนั้นจากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ ไอ จี ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ด ตัวชี้วัดที่หกร้อยละของผู้ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศผู้ลงทะเบียนเข้าเรียนเข้าสอบรายงานสรุปผลการเรียนผู้จบหลักสูตรเพื่อรวบรวมสรุปรายงานผล ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการจัดทำข้อมูลจำนวนผู้จบหลักสูตรกิจกรรมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการจัดทำข้อมูลรายงานสรุปผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อทราบผลสำเร็จตามเป้าหมายของแต่ละโครงการ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีการจัดทำข้อมูลจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการจัดทำโครงการกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ตามแผนค่าเป้าหมายดำเนินงาน และรายงานข้อมูลสารสนเทศในระบบ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ประชุมวางแผนประสานความร่วมมือในการดำเนินงานด้านต่างๆ กับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน มีการจัดทำโครงการตามนโยบายเร่งด่วน นโยบายและจุดเน้นของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ อาทิ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการพัฒนากศนตำบลมาตรฐานกศนตำบล โครงการอาสาสมัครกศน และอื่นๆ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีการจัดทำรูปเล่ม Best Practice โดยการรวบรวมข้อมูล กิจกรรม รูปภาพตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้เห็นถึงความก้าวหน้าและการพัฒนา ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง วิทยากรโครงการฝึกอบรมลูกเสือวิสามัญ กศนอำเภอชนบท สอง วิทยากรโครงการฝึกอบรมอาสายุวกาชาด สาม กศนต้นแบบ กศน ห้า ดี พรีเมียม สี่ เข้าร่วมโครงการพัฒนาหลักสูตรอาชีพชุมชน หนึ่งตำบลหนึ่งอาชีพ ห้า นำเสนอนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรม สอง เมษายนวันรักการอ่าน ขอจบการนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประกอบการประเมินพนักงานราชการรอบที่ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ